ผักพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ສະບາຍດີ ມາພໍ້ກັບบ่าวน้อย สาวรุ่ง มื้อนี้สาวรุ่งสิตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่ตีนไก่ปีกไก่กินพี่น้อง สาวรุ่งก็เอาพริกแห้งพริกสดกระเทียมกะปิลง แล้วก็จะตำมากินตำบักหุ่งใส่ปีกไก่ตีนไก่นำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆตำพริกแล้วแล้วพี่น้อง ใส่ปลาแดกหรือว่าปลาร้าจวดจ้าดเลยพี่น้อง น้ำปลาปลาแดกปลาร้าและน้ำปลาคนก่อนพี่น้องบ่เดียวผงนัวผงนัวผงชูรสอยู่ใส่น้อใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องน้ำตาลต่อไปแม่นมะเขือเทศพี่น้องมะเขือส้มนะพี่น้องมะนาวจั่วจั่วลงไปเลยตำตำพี่น้องตำเข้ากันเข้ากันแต่แซ่บบ่พี่น้องเดี๋ยวสิเอาบักหุ่งลงได้บัดเอาบักหุ่งลงพี่น้องจวดจ้าดจวดจ้าดตำเลยโคกหน่วยน้อยพี่น้องโคกหน่วยบ่ใหญ่มามามากินตำบักหุ่งกันพี่น้องจวดจวดต่อจะเอาตีนไก่จะเอาตีนไก่หรือว่าปีกไก่ลงขออนุญาตชิมกันเด้อพี่น้องใส่มือเนาะ อืม เติมน้ำตาลกันพี่น้องหน่อยหนึ่ง น้ำตาลหน่อยหนึ่ง น้ำปลา จวดจ้าดจวดจ้าดพี่น้อง ตีนไก่ ปีกไก่ จวดจวดใส่เลย มามาพี่น้อง น้ำลายไหล สิบ่ได้คนเอาอ่ะพี่น้อง สิบ่ได้ตำแล้วมันสิคนเอา ว้าย ตำเอาพี่น้อง มามาแซ่บๆน้ำกัน มาเด้อมาเด้อพี่น้อง โอ้ยน้ำลายไหลละ ตำบักหุ่งใส่ปีกไก่ตีนไก่พี่น้อง อืมมามามาแซ่บน้ำกันพี่น้อง นัวนัวให้มันเข้ากันกันพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้อง อืมมามามากินน้ำกัน ตีนไก่ ปีกไก่พี่น้อง ชี้มืออีกก่อนพี่น้อง ชี้มืออีกก่อน ขออนุญาตใช้มือนะพี่น้องเนาะ แบบบ้านๆเด้อ อืม เผ็ดแซ่บแซ่บ สุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาใส่จาน ผักมีอย่างแน่พี่น้อง มีผักกาดขาว มีแตง มีชะอม หรือว่าผักคะพี่น้อง มามามากินน้ำกัน อู้ แซ่บแซ่บหลายผักพี่น้อง มาเด้อ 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 เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ มามามากินน้ำกัน อืม น้ำลายไหลพี่น้อง มามาตำตีนไก่ ปีกไก่ ใส่ข้าวปุ้นน้ำพี่น้องข้าวปุ้น จะต้องจะเอาข้าวปุ้นใส่ หรือว่าขนมจีน ยั่วๆแซ่บๆจ้า เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ข้าวปุ้นก็ออกไปนอก อาหารแบบบ้านๆเขาเลยพี่น้อง มาจ้า มาจ้า ฟังไทย ฟังลาว ต่างประเทศ ต่างแดน กินตำบักหุ่งใส่ตีนไก่ ปีกไก่แซ่บๆจ้า มามาพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้องถ่ายใกล้ๆให้ได้เบิ่งได้ชมนำกันเป็นตาแซ่บบ่โอ้ยตีนไก่ตีนบักใหญ่เลยพี่น้อง ตำบักหุ่ง เผ็ดๆแซ่บๆ ผักกาอ่ามเลย เพื่อสุขภาพผักเขียวเลยพี่น้องมีแต่ผักเขียว มามามากินนำกันพี่น้อง ขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้น น้ำลายไหลเลยบ่พี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ไกลก็มากินนำสาวรุ่งเด้อ ขอบใจนะที่เขามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยสาวรุ่ง ไว้พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ขอบใจขอบคุณค่ะ